สวัสดีจ้า FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะมาตามต่อกันเลยนะคะออกวันนี้แล้วนะคะแนวทาง กันดูกันนี้โค้งสุดท้ายแล้วดูให้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นชุด5ตัวบนเด่น5ตัวบนค่ะ90674 90674 3ตัวก็จะมี0 409 407 674 670 064 079 906 976 4 749และ964นะคะอันนี้เป็นเลขเด่น5ตัวบนนะคะ2ตัวบนก็จะมี9บนล่างนะ90 96 97 94 06 07 04 67 64และ74โอ้ชุดนี้สวยนะ ชุดนี้สวยทั้งเลขสวยทั้งเลข3ตัวและสวยทั้งเลข2ตัวบนล่างเลย จริงๆนะเนี่ยสาวดำดูแล้วเนี่ยนะเป็นเนี่ย สูตรที่4ค่ะ91704 91704นะคะ3ตัวบนก็จะมี491 497 074 049 104 197 907 910 714และ701 2ตัวก็จะมี91 97 90 94 17 10 14 70 74และ04นะคะ มาสูตรที่3ค่ะ สูตรที่3เลขเด่น30749นะคะ307 307 374 903 937 074 097 74 749 749 904 493 304นะคะเลข2ตัวบนล่างจะมี30 37 34 39 07 04 09 74และ79และ49นะคะ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ อ้าว แคปหน้าจอไว้กันในสูตรที่2ค่ะ ชุดนี้มี5สูตรนะครับ เราลองดูนะคะถ้าว่าเราชอบเราก็จัดนะคะ เลขเด่นมี06741 06741นะคะจับเลข3ตัวได้10หางนะคะชุด5ตัวบน067 064 017 704 714นะคะ แล้วก็106 176 104 674และ641 2ตัวก็จะมี07อ้าวแล้วทำไมเขียน07 2ครั้งนั่นเนี่ย07แล้วก็06ตัวเนาะโอ้ย07แล้วก็06ตัว06เด้อพี่น้อง06เด้อนี่เด้อ บ่แม่นเสื่อมแสปุ่นบ่เนาะมัน เมื่อกี้กดปากกาอย่างแห้ง 07 06 04 01 76 74 71 64 61และ41นะคะ พิจารณาดูค่ะ มาสูตรที่1มันมีแค่5สูตรนะคะสูตรที่1สูตรที่5สูตรที่1นะคะเลขเด่นที่64709 64709นะคะ3ตัวบนก็จะมี647 604 647 604 706 796 706 796 049 069 946 974 407 907 2ตัวบนล่างมี6467 6069นะคะ467 6069 7 47 40 49 47 40 49 70 79และ09โอ้เลขสวยนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะต้อนรับปีใหม่โชคดีเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ รีบไปหาซื้อค่ะหรือว่าเราจะซื้อแค่ตัว2ตัวแล้วแต่ท่านชอบเนาะถ้าท่านไม่ชอบก็มองผ่านเลื่อนไป ถ้าท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะทุกท่านขอให้ท่านโชคดีได้รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเข้ากระเป๋านะคะตอนเย็นให้มีเฮเฮเฮ ดังๆนะคะขอทุกท่านโชคดีจ้า